ญาณวรารามได้รับความเมตตาอย่างสูงที่เราทั้งหลายได้มีโอกาสมา และวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับท่านผู้จัดการบริษัทรักไทย กับคณะนะครับซึ่งเดินทางมาจาก จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและก็ท่านเองก็มีน้ำใจตลอดทั้งสาวบ้านของท่านเองก็มีน้ำเยอะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ
นะครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับตอนนี้แอดอดิศรประจำการอยู่ที่สำนักสงฆ์ญาณวรารามนะครับ
แห้งหรือยังครับตอนนี้ นะครับ ที่โคราชผมเองก็ นะครับยังไม่แห้งดีครับถ้าท่านติดตาม
บ้านเลขที่
ข่าวพระสำนักก็จะเห็นทุกวันครับว่า
สองห้าหนึ่งทับสิบ บ้านโพนยางคำ ตำบลโนนหอม อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับผม
พระบรมสานุวงศ์เสด็จนะครับได้
ซึ่งวันนี้มีงานบุญกฐินนะครับ
ทรงพระราชทานอาหารช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีมา
สามัคคีนะครับ ทอดถวายที่สำนักสงฆ์นะครับ
ปีนี้นะครับได้รับผลกระทบน้ำท่วมอย่างกว้างขวาง
บรรยากาศภายในงานตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการ
สิบเก้าอำเภอด้วยกัน
รอใส่บาตรตอนเช้านะครับ
แต่ที่สกลนครเองก็คงจะไม่มีน้ำท่วมเช่นที่
ก่อนที่จะทำในส่วนของอาบุญกฐินนะครับ
จังหวัด นครราชสีมาหรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ แล้วก็
แห่ กฐินนะครับ
วันนี้ก็คงจะเป็นวันที่พวกเราได้มีความสุขอย่างยิ่งเดี๋ยวสักครู่กับจะได้ประกอบพิธีทำบุญตักบาตรตามประเพณีลุไส ที่พวกเราในฐานะที่เป็นชาวพุทธก็จะตักบาตรนะครับโดยพระสงฆ์หรือคณะสงฆ์
ตอนนี้พระเถระ คณะสงฆ์นะครับที่มาร่วมงานนะครับก็
ครับ ก็จะไปยืน เดินรับบิณฑบาตที่พวกเราครับไปยืนแถวทั้งหมดเลยครับตั้งแต่หน้าวัดมาครับจนถึงป่าตรงนั้นนะครับ
ทยอยมานะครับ นะครับ พระ อาจารย์ตีนะครับพระเจ้าอาวาสวัดท่านก็ออกมาต้อนรับนะครับพระที่นิมนต์มานะครับ
ก็จะให้ทุกท่านเองได้มีส่วนร่วมกับการร่วมทำบุญตักบาตร ครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็จะได้
เพิ่นก็ ออกมาต้อนรับนะครับ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้ามาอย่างศาลาการประเรียนแห่งนี้ เพื่อร่วมรับประทานอาหารครับหลังจากนั้นก็จะได้
ใครอยากร่วมบุญก็ที่แอดเคยปักหมุดไว้นะครับ
ร่วมกันแห่ องค์กฐิน
ในลิงก์แรกเนาะลิงก์นี้ยังไม่ปักนะครับ
แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะได้มีกิจกรรมพิเศษซึ่งปีนี้
ก็ จะปักไปจนเสร็จงานนะครับ เสร็จงานแล้วก็
ก็ต้องขออนุญาตกราบเรียนท่าน
ใครอยากร่วมบุญก็ตามนั้นนะครับ
พี่น้องชาวจังหวัดสกลนครบ้านพลยังคำ
โอนเข้าที่สำนักสงฆ์ญาณวรารามนะครับ
อย่าง ว่าวันนี้ผมเอาอะไรมาบ้างจากนครศรีมา
พระจิตติพงศ์นะครับเจ้าอาวาสวัดนะครับ
ก็ได้นำคณะนางรำ มาเผยแพร่ วัฒนธรรม แห่งอดีตงามให้พี่น้องเองได้มารำถวาย
บุญกฐินปีนี้ก็นำมาพัฒนาศาลาการประเรียนนี้นะครับที่ยังไม่เสร็จนะครับ
เฉลิมฉลององค์กฐินของเรานะครับซึ่งปีนี้ก็จะมีนางรำจากนครราชสีมาโดยปกติแล้วเราจะนำมาคณะชุดใหญ่ ครับร้อยสองร้อยคนแต่ปีนี้ก็นะครับเนื่องจากว่าอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ก็เลยมาเท่าที่ควรก็จะได้ร่วมกันรำถวาย จากนั้นผมจะได้นะครับทำพิธี ซึ่ง อัญเชิญผ้าห่มพระประธานพระพุทธเมตตาจากประเทศอินเดีย ขึ้นห่มพระประธานองค์ประธานใหญ่
นี่นะครับหมายเลขบัญชีของ
ซึ่งผมได้อัญเชิญผ้าไตรผ้า
ทางวัดนะครับ ก็สามารถร่วมบุญกฐินปีนี้ได้นะครับ
ห่มพระประธานมาจากประเทศอินเดียมา
ก็
ให้พี่น้องชาวจังหวัดสกลนครได้สักการะด้วยครับ
หมายเลขบัญชีตามนี้นะครับธนาคารกรุงไทยนะครับ
นี่ก็คือสิ่งที่มาที่ไป จากนั้นจะร่วมกันทอดกฐินสามัคคีเพราะอื่น
ก็
เนื่องจากเรายังเป็นสำนักสงฆ์อยู่
ในส่วนของโรงทานนะครับ
ยังต้องรอนะครับสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติจะยกสถานะขึ้นเป็นนะครับอารามหรือเป็นวัดนั่นเอง
ส่วนของโรงทานนะครับ
แต่ก็ต้องรอนะครับอีกสักพักหนึ่ง
ก็มี
ในขณะนี้นะครับพระเถระพระเถระท่านเดินทางมาแล้วนะครับจะได้ รวบรวมพี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ไปยืนแถวรอทำบุญตักบาตร
ตอนนี้รถก็เนี่ยครับจอด
ซึ่งพระสงฆ์เองก็จะนะครับได้ลงไปเมื่อ
เริ่ม เยอะนะครับเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ
ศรัทธาญาติโยมได้พร้อมแล้วนะครับวันนี้ก็จะขอขอบคุณท่านเป็นอย่างมากเลยแล้วก็ถือเป็นบุญกุศลที่เราได้ทำร่วมกันเนาะท่านสามัคคีซึ่งท่านเองก็ รู้สึกว่าจะติดตามตัวผมตลอดเลยนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสนะครับไปที่บ้านผมไปนอนที่บ้านผมด้วยนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยพี่น้องชาวสกลนครเหมือนเราเป็นญาติกันเนาะครับแล้วก็ผมเองก็ไม่ค่อยมีเวลาเดินทางมาเพราะว่าภารกิจนะครับที่งานออกแต่ละวันนั้นมากที่สุดทำงานต่างนะครับถ้าจะเห็นก็ต่างพฤติกรรมถ้าท่านติดตามข่าวพระสำนักจะเห็นผมออกนะครับ สามสี่เดือนมานี้ออกเกือบทุกวันนะครับข่าวสองทุ่มนะครับแต่ก็หน้าตาเป็นไงนะครับผมจะไม่เห็นนะครับเพราะว่า ใส่แมสทั้งหมดนะครับยังไงวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้มาถิ่นฐานที่เราได้เคยมา ที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆผมยอมรับนะครับตั้งแต่วันที่ผมมา เหยียบย่างที่นี่นะครับต้องบอกผมเลยว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย เป็นพื้นที่ที่ผมมาได้แต่ออกไม่ได้ต้องเรียนท่านตรงๆนะครับมาได้แต่ออกไม่ได้เพราะอะไรครับอาจจะเป็นการล่วงเกิน ด้วยกายวาจาใจก็ได้ครับรถผมนะครับที่บ้านน้อยแล้วก็นะครับแล้วก็พี่น้องบ้านพลยังคำแล้วก็ทุกท่านเองนะครับที่มาที่นี่และผมก็มาที่นี่บ่อยๆครับ ก็ดูเหมือนว่าพวกเรากำลังจะขมักเขม้นนะครับในการเตรียมครับถ้าท่านนะครับได้ที่มาแล้วก็จะได้เรียนเชิญท่านเข้ามายัง ศาลาการประเรียนก่อนครับเพื่อที่จะ ได้ประกอบพิธีครับ ตอนนี้เป็นความประทับใจไม่มาไม่ได้ ต้องมาให้ได้วันนี้ติดภารกิจเป็นพิธีกรงานที่นั่นนะครับสามงาน โกรธพระอาจารย์มากเลย อาจารย์เลื่อนงานมาตกลงกับผมวันที่สิบสามแต่ว่าเลื่อนมาเป็นสิบสี่ ถามว่าขาดรายได้ไม่ขาดแต่ว่า เรายอมขาดรายได้เพื่อมาที่นี่นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกทุกท่านเองนะครับที่มาหลอมเป็นหนึ่งเดียวกันวันนี้เป็นวัน
อ่าแล้วมีอ่า เก๊กฮวยนะครับ น้ำเก๊กฮวยนะฮะ
ที่บอกว่ามีกฐินมากที่สุดในประเทศไทย เฉพาะในจังหวัดโคราชผมเนี่ยนะครับวันเดียววันนี้เนี่ยเกือบร้อยวัด ใครมีตังก็ทำบุญเยอะครับก็เฉพาะที่สกลนครผมเชื่อว่าไม่ไม่น้อยกว่าประกันครับ ก็เป็นวันที่ท่านทั้งหลายเองได้มีส่วนร่วมเนาะครับก็ทราบว่า
ครับ
กฐินในหมู่บ้านเราวัดใหญ่ก็จะทอดวันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ ครับโอ้ครับอยากจะฝากบุญด้วยครับขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ แล้วก็ขณะนี้พระสงฆ์ท่านเดินทางมาเกือบจะ พร้อมแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็คงจะได้ร่วมกัน
นะครับ
ให้น้องเองได้ช่วยดูแลด้วยครับ
ก็อยู่ระหว่างการจัดแถวนะครับ
ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องท่าน
ก็ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะใส่บาตรกันนะครับ
กับได้ไปตั้งแถวเลยครับ อยากจะให้เข้าเข้าแถวไปในร่มสักหน่อยครับเข้าไปในร่มในป่าสักหน่อยจะดูป่าสวยงามและถ่ายภาพที่เห็นป่าด้วยครับ
สวัสดีครับผม อ่า อ่านี่นะครับ นี่มาร่วมงานนะครับดูนะฮะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเตรียมเข้าแถวเหมือนกันนะครับ ผมก็เอาของมา adisornแฟมิลี่
เป็นภาพที่สวยงามมากทราบว่าท่านผู้จัดการและก็ท่านกับผู้บัญชาการผู้บังคับการของหน่วยงานท่านมาด้วยหน่วยงานส่งเสริมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอนามท่านด้วยครับเพื่อที่จะเป็นการกล่าวขอบคุณท่านและการแนะนำท่านด้วยครับ เชิญครับเชิญครับ
นี่นะครับบรรยากาศนะครับ ตั้งแถวนะครับ ตั้งแถวเตรียมใส่บาตรกันนะครับ
จะรอความพร้อมจะได้กราบนิมนต์พระสงฆ์ท่าน ออกรับบิณฑบาตนะครับซึ่งเป็น กิจวัตรของพระสงฆ์อยู่แล้วครับ
เงินอยู่ป่ะครับอ่า เราพูดแล้ว อ่าออกออกทาง อ่านี่ผู้ใหญ่บ้านของเรานะฮะผู้ใหญ่สวัสดีครับผู้ใหญ่พานุพงศ์กรพันธ์นะครับนะครับนี่นะครับ มาดูแลงานนะครับบุญกฐินนะครับ
เดี๋ยวไปยืนแถวรอสักครู่กับเราหล่อนะครับเดี๋ยวจะมีคณะของนะครับแพทย์ที่เดินทางมาจาก โรงพยาบาลค่ายสุรรีจังหวัดนครราชสีมากำลังเดินทางเกือบจะถึงแล้วครับตอนนี้ครับ
เดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับ
ท่านไหนยังไม่ได้รับอาหารบิณฑบาตครับ มารับอาหารไปก่อนนะครับ
คุณชุ
ท่านพระอาจารย์กิติพงศ์ท่านเองเป็นห่วงศรัทธาญาติโยมครับว่า
คุณจินตนานะครับสาธุสาธุมานะครับ
ท่านเดินทางมาก็จะได้ทำบุญร่วมกันครับพร้อมๆกันเลย
เดี๋ยวได้มุมกว้างนะครับเผื่อแอดตั้งกล้องแล้ว
เราก็เป็น ภาพอันงดงามที่พวกเราในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชน
เดี๋ยว จะได้เห็นด้วยนะครับนะ
กับเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา
แอดก็
อยากให้พระสงฆ์เองได้รับอาหารบิณฑบาตอันบริสุทธิ์นั่นเอง
จะแจมอยู่แถวๆนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวจะได้ใส่บาตรด้วยกันนะครับผม